ทางหน้าก็คือแบบมืดครึ้มกันมาเลยทุกคน วันนี้ก็น่าจะแบบเปียกฝนแน่นอน เติมน้ำมันก่อน ก่อนออกเดินทางทุกคนต้องเต็มถังเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ยังอยู่ในปากซองแม่นบ่
ปากซ่อง
อ๋อ ยังอยู่ในปากซองอยู่เลยทุกคน อ่ะลงก่อน ยังอยู่ในปากซองอยู่เลยนะจ๊ะแบบเขาขับมาเนาะขับมาอีกสักพักหนึ่งทุกคน ขับมาอีกสักพักหนึ่งก็จะบ่เห็นชาวบ้านก็จะปลูกกาแฟแล้วทุกคน จะปลูกมันต้นแทนเนาะ จะเน้นปลูกมันต้นแล้วก็ยาง เอ้า <laughs> นึกว่าสิไปแล้วอุตส่าห์จะสิขึ้นรถ
เอว
อ๋ออีเลี้ยวอ่ะ <laughs> นึกว่าสิไปทางพุ่นละ
ตีวงตีวง
ตีวงสิเนาะ
ที่
เติมน้ำมันก่อน
ร้านข้าวเปียกอยู่นะแวะคนบ่
ร้านข้าวเปียกอ่ะอ๋ออยู่มองนี้
หิวแล้วบ่
กะหิวอยู่อยากกินเส้นอยู่
ยังบ่หิววะ
กะกินก็ได้แต่ว่าขับไปรถ ไปกินทางหน้าเอา ก็คือแบบเฮาขับมาทุกคนเนาะ ขับมาทางข้างทางคนระยะหนึ่งก็คือแบบ บ่เห็นก็จะปลูกกาแฟทุกคนก็จะเน้นปลูกมันต้นหลายกว่าเนาะแล้วก็จะมีบ่อนรับซื้อมันต้นแล้วก็ ปลูกต้นยางอะทุกคน ส่วนทางพุ้นเนาะแถวว่าเขตในเมืองเนี่ยทุกคนก็เจ้าก็จะปลูกกาแฟเนาะทุกคนเนาะก็คือเป็นป่าเลย <laughs> บรรยากาศดีแฮงทุกคน อยู่ที่ปากซองเนาะ จะได้บรรยากาศแบบนี้เด้ไปวัดอยู่เฮือนเนาะ คงสิได้นุ่งเสื้อแขนยาวแบบตลอดเลยทุกคน แล้วก็คนปากซองก็ผิวดีทุกคนผิวดีเนาะเขาน่าจะ กินอะโวคาโดหลาย และก็ด้วยความที่ว่านุ่งเสื้อแขนยาวเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นสบาย อ่ะ เติมน้ำมัน ไปกินทั้งหน้าเอา ยังพันยาวันนี้
ยังไม่ยากนะ
ยังท่านกินก็ได้แต่ว่ามันสิบ่หมด
โอเค ยังไม่ยาก ถ้าจะกินเดี๋ยวกินอยู่นี่เนี่ย
<laughs> เออ ได้แหละมากิน
ฮะ บ่กินบ่
ข้าวจี่ก็ยังเป็นถุงเลยอ่ะ
นี่คือคนนี่เปียกเลย
อืม ข้าวจี่แล้วก็นมข้น บ่เป็นหยังดอก กินข้างหน้าเอา ฝนเริ่มตกรินแล้วทุกคน เนาะใส่เสื้อกันฝนเนาะ ไปใส่เสื้อกันฝนดีกว่า จอดแถวนี้ก่อนนะ โอเค โอเค ฝนมันลงเม็ดแล้วทุกคนโอ้เจ้าขายอย่างเนาะโอ้ขายมักสู้ ไป เสื้อกันฝนกันดีกว่า ฝนลงเม็ดเลยเนาะ
กินเลย
<laughs> กินขนมละ <laughs> โอ้บนาเสื้อเขาแข็งเสื้อกล่องละ ข้างนอกเฮือนซ่านเขาก็ มีแต่เฮือนดินทุกคน เฮือนไม้ยังมองเห็น ไปใส่เสื้อกันฝน กันฝนดีกว่า อุ้ย เอาบอกเลย มันลบอ่ะ
เนี่ย ได้อยู่บ่
ความมันไม่หยุดกันเลย
เดี๋ยวนี่เอาคุ้มหัวคุ้มหัว คุ้มหัวแล้วก็
ใส่เสื้อกันฝนแล้วเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็คือพร้อมลุยเพราะว่าจะเป็นฝนเม็ดน้อยเม็ดใหญ่เนาะ พร้อมลุยเลย ไปเดินทางต่อ โอ้ มีวัดอยู่ทางนั้นเทิงพร้อมทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็เข้ามาทางนั้นในตัวเมือง ของ แขวงเซกองนะทุกคนเนาะก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนทุกคน คนนะอยู่แนมไกลๆทุกคนจะมีเพื่อนคนเต็มเลยพระเจ้าเฮ็ดให้สวนอยู่คุณแน่ โอ้ค่ะค่ะ บรรยากาศดีดีเนาะเซกองกับหนาวคือกันเนาะ คือตัวปากซ่องเลย อากาศเย็นคือกันเลย
โอ้มีหลายนี่
นี่อยู่ในกินหลายเนาะ
ฮัลโหล
โอ้ฮัลโหล
สบายดี
โอ้กระเจ้าสูบเป็นนั้นอีก
ฮะ
สูบเป็นกระป๋องค่ะนะเป็นกระป๋องค่ะ
นี่ไหน
เป็นอันก็เป็นบล็อกไม้ไผ่นะ
โอ้
เฮ้ยเห็นกระเจ้าสูบมากิน
เมื่อกี้รถคันเมื่อกี้แล้วบ่
เอออยู่รถไถค่ะกิน
เออเข้าวนไป
เออ ตอนนี้ก็คือมาฮอตตลาดเซกองเนาะ
มาลงตลาด มาลงตลาด
อืม
โอ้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 
โอ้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 เด็กสมอนะเด็กสมอนะ <laughs> โอ้ตลาดใหญ่เนาะ
รถคันไหน
นี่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 ยัง
โอ้นี่มีรถอีแจ๊กเต็มเลยนี่
อ๋ออีจากหลังเนาะ
บรรยากาศเบิ่งรถป้าสนะ
เออชาวบ้านก็จะมาซื้อเครื่องซื้อของเต็มเลย
ยอดเลย อันนี้คือตลาด
ฮัลโหล
อะโวคาโดกับมีตัวน่ะ
<laughs>
โอ้ก็ถามเพิ่นอยู่อะโวคาโดเจ้าจะเอาอยู่บ่
อะโวคาโดเอาบ่
เจ้าแล้วเจ้าจะซื้ออยู่บ่
ใช่อะโวคาโดเออมีอยู่ปะ ไปซื้อจากโลหนึ่งก็พอแล้วขันมันราคามันสูงวะ โอ้มีอะโวคาโดด้วยอ่ะ ว้ายอย่ามากัดซะนะ อย่าตูบอย่ากัดซะนะ สบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
<laughs> อะโวคาโดโลเท่าไหร่วะ
นี่หมอ20,000
โล20,000
เออโล20,000
สุกเลยเนาะ
สุกแล้วนี่เบื้องนี้สุกเบื้องนี้ดิบ
อ๋อ อ๋อบนนี้สุกบนนี้ดิบโล
โล 20,000บ่
เบื้องนี้สุกเออ
20,000 ฮัลโหล
สบายดีสบายดีโอ้จ้าจ้าจ้า
บยานอีกคนแปลกหน้าบยานอีก <laughs> โอ้นบอีกสมัยดี <laughs> เอาบ่เอาจักโล
เอาจากโล
เอาจักโล เอาจักโลจ้ะ โล20,000
โล20,000แล้วจะอีกโลล่ะ
เออ
จักโลเหรอ
3โลไหม
เอา 3 โลเนาะเอา3 โลเอาหน่อยชิดนะ
นี่ เบื้องนี้สุกหมด
โดย
เออ
<laughs> เอา3 โลทุกคนโล 20,000หามัดจากนั้นละ
ที่ถือไปยังไงล่ะบัดนี้
โอ้ในหลายอยู่บ่เนาะ ก็คือแบบน้องๆคนน่ะหักแหงบยานอีกคนแปลกหน้าแรงซะเลย
ฮะ น้องบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเจ๊กองเร็ว
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายแบบนี้บ๊ายบายแบบนี้
ฮัลโหลส่งจูบส่งจูบส่งจูบ
บ๊ายบายฮัลโหล จุ๊บน้ำจุ๊บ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 เออจุ๊บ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 เอ้ย
เอ อ คุณอาอย่าสูบใหญ่เบื้องแม่เคยเห็นอยู่บ่
ใส่อ๋ออยู่บนเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวให้
เขาเอื้นว่าบังอย่างคือบังหยาเนาะบังหยา
แม่นบอกจะพาทุกคนมาเบิ่ง
อันนี้เข้ามาแถวเซกองสารวันนี่ก็จะเห็นนี่
ฮัลโหลบ๊ายบาย โอ้ อะอย่างนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อครั้งแรกเลย
แซ่บแซ่บอยู่บ่มันเมาบ่
เอาเปล่า หอมบ่เมา
บ่ได้เมาโซบ
อ๋อ
บ่เมา
ฮ้อนใส่น้ำตาลใส่ยา
เอาบ่
ใส่น้ำตาลใส่ยา
เอาบ่
ผสมใส่อันนั้นน้ำตาลเขาก็ลด
น้ำตาลที่เราซื้ออยู่ตลาดนี่บ่
แม่น
โอ้เอาใส่ยาสูบ
แม่น
มันก็จะหอม
คือยินเสียงน้ำนำอ่ะใส่น้ำนำบ่
ใส่น้ำตาลก็ใส่อันนั้นน้ำ
นี่ล่ะ
มันก็คล้ายๆบัง
อ๋อมีน้ำอยู่ทาง
ผสม
ซ่าแหละแต่บแวน
ลุ่ม
น้ำตาลเกลือแล้วก็ใส่ยาสูบ
มันเป็นบังยาสูบ ลองบ่มันเมาบ่
บ่ได้เมา
บ่เคยสูบกับเมาคนเคยกับบ่เมา
บ่
อ๋อ
บ่แม่นของปกของ
ลองบ่
ฮะ
หอม
ลองวะ
โมยันเมา
บ่เมาบัดเดียวบ่เมา
ฮะเหม็นบ่
บ่เมา
ใส่เอาลองดูเอาจับไปเนี่ย เอามา คันเมากับขับรถประกับซี่ซ้ายซี่ขวา
มา
มัน
บ่เมา
ซ้ำเมาเบียร์บ่
บ่
กินเบียร์อย่างนั้นก็เนาะเมาก็เนาะ
เออกินเบียร์เมาหน่อยหนึ่ง
มา
ดูดเลยบ่
ดูด
ดูดข้างเทิงเอาลมเข้าเบิด
ฮะ
เอาลมเข้าเบิดใส่กระบัง
อ๋อสิบ่
อ๋อเป่าลมซะก่อน
ดูดขึ้นเทิง
คือผมมีอยู่ โอ้ยคือผมมี
มี
ให้บ่เป็นให้บ่เป็นดูบ่เป็น
ฮะ มันต้องเองไหนวิธี
อ๋อ
โอ้
เป่าอ่ะสูบสูบสูบ
เอียงข้างต้องเอียงข้าง
เอาดูด ดูด ไม่ให้ลมมันออกติ
คืออยู่
คนลาวคนไทย
พอละ เอ็ดบูปินนะอยู่ลาวนี่ล่ะ
นี่ลาว
มาแต่คำม้วนพุ่นนะ คำม้วน เอาไปกันเด้อพุ่นนะแซ่บแท้พุ่นนะ
ไปกันเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบใจ
โชคดีเด้อบาย
บ๊ายบาย
บาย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 
ทุกคนออกเดินทางเส้นนี้ก็คือไปเซกองทุกคนนะเข้าตัวเมืองเซกองพูดแหละ แต่ว่าเราก็บ่ไปเนาะพูดเราจะไปสารวันทุกคนไปทางพูดแหละ ตลาดเนาะตลาดใหญ่ใหญ่เนาะ
ก็ถือว่าชื่อนะอะโวคาโดโลนี่สาว
แม่นถือว่าถึกอยู่ได้แหละนึกว่าสิแพง
คุณ25พุ่น
อะโวคาโดโลซาว เอา3 โลเลยอันนี้จะเป็นวงเวียนแคนทุกคน เป็นแคน นี่ ข้างหน้าพุ่นแหละ สารวัน โอ้
ตู้เข้าตู่
ตู้เผาตุ่ม
จำลอง
อ๋อจำลองให้เพิ่มคือข้างนอก
เอาโอเคแม่รักแค่นี้แหละ
ทุกคนระหว่างทางเนาะเราก็ขับรถออกมาจาก วงเวียน แคนทุกคนหน่อยเดียวทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือเราก็มาอยู่ที่ตลาดชุมชนบ้านกกพุงไต้ บ้านกกพุงเตอร์
มาแต่ลีผี
<laughs>
กำลังจะไปสารวัตร
เดี๋ยวเราจะมาเลาะเบิ่งก่อนทุกคนโอ้ มะกล้วย มะกล้วยปอ
อ๋อ
หลายเนาะ
โดย
มะกล้วยอ่ะ มะกล้วยนี่จะเป็นกล้วยดิบทุกคน ก็มะกล้วยเนาะค่ะแค่ นี่มะอึมะกล้วยทุกคน โอ้สาลี่ อ๋อสาลี่ที่แก่แล้ว <laughs> มีหมากกระบอกอีกพร้อมทุกคน ปลาเนาะค่ะอีหลีทุกคนเป็นตลาดชุมชนมาข้างทางทุกคน เราเห็นเนาะก็เลย มาแวะเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวเลาะเบิ่งกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน ป้าโดยเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเด้อ ป้า ลายลี โดยโอ้เราสุบอย่างนั้นทุกคนเนาะ สุบอะไรคะกระบังอะไรยัง อ๋อเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเด้ออย่า เออ <laughs> เออหน่อไม้ มันอย่างนี่
มันทั้งโคกอง5,000
อ๋อ มีเห็ดปวกพร้อมเนาะ เห็ดปวกอ๋อเดี๋ยวเลาะบังก่อน <laughs> ยังไม่ทันตัดสินใจได้ <laughs> เลาะบังก่อนเลาะบังก่อน โดยเดี๋ยวเลาะบังก่อนเด้อ ไปหาไหนกันเดี๋ยวเลาะบังก่อนเลาะบังก่อนทุกคน อ๋อเลาะบังก่อน <laughs> ยังไม่พูดจะเอาอย่างนี้ทุกคนเลย นี่อยู่ในกินหลายแหง นั่นอยู่ในกินหลายแหงนะ เบิ่งมันกล้วยเนี่ยคือแบบเอาไปหมดนี้เลยทุกคนครับเลย นี่หลายหวีเลย ป้าทุกคน ไม่อยู่ได้กินหลายแห้งอ่ะ อันนี้จะน่าจะเป็นมันเนาะเป็นมันเนาะ
มันสังคู
ฮะ
มันสังคู
มันสั่งคู่เอาเพชรอย่างกินอันนี้
เผาก็ได้
อ๋อเผาก็ได้
จี้ต้ม
อ๋อ
หอม
หอมบ่
หอม
อ๋อ
ใส่บางหัก
เดี๋ยวรอบมันก่อนเด้อว่ามีมันต้นนำ
มันต้น บ้านเขาเอง
เออมันต้นบ้านนี่เนาะ ก็ พิจารณาเบิ่งตัวนี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่ง หลายแฮนคนนั้นอยู่นั่นกินเนาะ
สองกอง
นี่จะเป็นกระปู
เอาสองกองมา
ซองกองอันนี้มากาแฟหน่อยเนาะ
โมเมนอันนี้มาอย่างก็คือ
มาพิเลอร์นี่ โอ้คนสูบยาเลยถ้าใคร
เอากองนี้นำเอา สองกองเลยเอา อุดหนุน
เออ
อันปะบ่ได้เลยเนาะ
ป้าอะไรเลย
ปะบ่ได้เลยเพิ่นว่า
ว่าได้เนาะเป็นอาวุธอันนั้นนี่อาวุธใกล้โตเลยนี่
ปะบ่ได้เลยเอา
ปะว่าได้
เอาตัวนี้บ่ซอยเห็ด
กูน่ะ ขายก็อยากขายสูบก็อยากสูบ
เจ้าอยากคูบเจ้าอยากขายเนาะ
ก็คือปะบ่ได้เลยเป็นบ่เอานั่นแหละเอาอันเดียว
ตัวนี้แหละ
มาจากขโมยบ่ได้
ปะว่าได้เนาะ
บ่ได้แนวแซ่บ
แนวเซฟอะปอปันอันเคี้ยวหมากเนาะ
เฮ้ย
คอยติดตามตลอดใน YouTube จ้ะ
โด ยขอบใจขอบใจขอบใจ
เมียเพิ่นนี่
วาย ทุกคนประมาณนี้ทุกคนระหว่างทางเนาะเขาก็ได้ซื้อมากล้วย แล้วก็มาขามมาทุกคน โอ้ได้แล้วได้แล้ว มูฮูชอบให้ยังกินมันหลายแนวโพด ได้แล้วได้แล้ว <laughs> มีแต่แนวอยากซื้อเนาะ โอ้ได้แล้วได้แล้ว พอแล้วได้แล้ว ก็คือแบบแต่ละคนเนาะที่มาขายทุกคนก็เจ้าก็จะถือบังสูบมานะทุกคนเป็นแบบอาวุธลับเนาะไม่ใช่อาวุธลับหรอกอาวุธที่แบบต้องเอาไปติดตัวตลอดเนาะก็คือแบบแต่ละคนก็จะเอามาขายเฟืองเนาะชาวบ้านแถบนี้ทุกคนก็เจ้าจะเอาบังสูบมาสูบเนาะ เป็นบังสูบเลยทุกคนแต่ว่าเจ้าบ่ได้ใส่แป้งนัวเนาะจะใส่น้ำตาลทุกคนเลย <laughs> เอาว่าใส่แป้งนัววะไม่เคยใส่แป้งนัวนะก็จะว่าเคยใส่แต่น้ำตาลทุกคน อ่ะประมาณนี้ทุกคนระหว่างการเดินทางเนาะ แวะมา ตลาดชุมชนทุกคนอันนี้จะเป็นตลาดชุมชนเลยเนาะจะมีแต่คนบ้านใกล้เฮือนเคียงทุกคนที่มาขายเครื่องเนาะแล้วก็ลูกค้าเนาะก็จะเป็น บ้านไกลแน่แล้วก็คนที่เดินทางคือเฮาเนี่ยทุกคนเขาเจ้าก็มาเห็นเนาะแบบนี้กำลังคึกคืนเลยก็เลยมาแวะซื้อสวยทุกคนเนาะ นี่ทุกคนตลาดชุมชนเนาะ ไปเดินทางต่อทุกคน